อานิสงส์ของการถึงพร้อมด้วยทัศนทิฏฐิ สูตรที่หนึ่ง ครั้งหนึ่งที่พระเชตวัน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเอาปลายพระนขาช้อนฝุ่นขึ้นเล็กน้อย แล้วตรัสกับภิกขุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ฝุ่นนิดหนึ่งที่เราช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้ กับมหาปฐพีนี้ ข้างไหนจะมากกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาปฐพีนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่า ฝุ่นนิดหนึ่ง เท่าที่ทรงช้อนขึ้นด้วยปลายพระนขานี้ เป็นของมีประมาณน้อย ฝุ่นนั้นเมื่อนำเข้าไปเทียบกับมหาปฐพี ย่อมไม่ถึงส่วนหนึ่งในร้อย ส่วนหนึ่งในพัน ส่วนหนึ่งในแสนของมหาปฐพีนั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น สำหรับอริยสาวกผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ เป็นบุคคลผู้รู้พร้อมเฉพาะแล้ว ความทุกข์ของท่าน ส่วนที่สิ้นไปแล้ว หมดไปแล้วย่อมมากกว่า ความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อย เมื่อนำเข้าไปเทียบกับกองทุกข์ที่สิ้นไปแล้ว หมดไปแล้วในกาลก่อน ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อย ส่วนหนึ่งในพัน ส่วนหนึ่งในแสน กล่าวคือ ความสิ้นไปแห่งกองทุกข์ของพระโสดาบันผู้เป็นสัตตคตุปรมะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย การรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรม เป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ การได้เฉพาะซึ่งธรรมจักขุเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ สูตรที่สอง ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนสระโบกขรณี ยาว50โยชน์ กว้าง50โยชน์ ลึก50โยชน์ มีน้ำเต็มเสมอขอบ กาดื่มได้สะดวกมีอยู่ ลำดับนั้น บุรุษพึงจุ่มแล้วยกขึ้นมาซึ่งน้ำด้วยปลายแห่งใบหญ้าคา ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร น้ำที่บุรุษจุ่มแล้วยกขึ้นมาด้วยปลายแห่งใบหญ้าคา เป็นน้ำที่มากกว่า หรือว่าน้ำในสระโบกขรณีนี้มากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น้ำในสระโบกขรณีนั่นแหละเป็นน้ำที่มากกว่า น้ำที่บุรุษจุ่มแล้วยกขึ้นมาด้วยปลายแห่งใบหญ้าคามีประมาณน้อย น้ำนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับน้ำในสระโบกขรณี ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อย ส่วนหนึ่งในพัน ส่วนหนึ่งในแสน แห่งน้ำนั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลายอุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น สำหรับอริยสาวกผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นบุคคลผู้รู้พร้อมเฉพาะแล้วความทุกข์ของท่านส่วนที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมมากกว่า ความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อย เมื่อนำเข้าไปเทียบกับกองทุกข์ที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วในกาลก่อน ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสน กล่าวคือความสิ้นไปแห่งกองทุกข์ของพระโสดาบันผู้เป็นสัตตคตุปรมะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายการรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ การได้เฉพาะซึ่งธรรมจักขุเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ สูตรที่3ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนแม่น้ำใหญ่เหล่านี้คือแม่น้ำคงคาแม่น้ำยมุนาแม่น้ำอจิรวดีแม่น้ำสรภูแม่น้ำมหี ไหลมาบรรจบกันในที่ใด ลำดับนั้นบุรุษพึงนำน้ำขึ้นมาสองหรือสามหยด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร น้ำสองหรือสามหยดที่บุรุษนำขึ้นมาเป็นน้ำที่มากกว่า หรือว่าน้ำตรงที่แม่น้ำบรรจบกันมากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน้ำตรงที่แม่น้ำบรรจบกันนั่นแหละเป็นน้ำที่มากกว่า น้ำสองหรือสามหยดที่บุรุษนำขึ้นมามีประมาณน้อย น้ำนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับน้ำตรงที่แม่น้ำบรรจบกันย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนแห่งน้ำนั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลายอุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น สำหรับอริยสาวกผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นบุคคลผู้รู้พร้อมเฉพาะแล้วความทุกข์ของท่านส่วนที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมมากกว่า ความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อย เมื่อนำเข้าไปเทียบกับกองทุกข์ที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วในกาลก่อน ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสน กล่าวคือความสิ้นไปแห่งกองทุกข์ของพระโสดาบันผู้เป็นสัตตคตุปรมะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายการรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ การได้เฉพาะซึ่งธรรมจักขุเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ สูตรที่สี่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนแม่น้ำเหล่านี้คือแม่น้ำคงคาแม่น้ำยมุนาแม่น้ำอจิรวดีแม่น้ำสรภูแม่น้ำมหี ไหลมาบรรจบกันในที่ใด น้ำนั้นพึงถึงความสิ้นไปหมดไปยังเหลืออยู่สองหรือสามหยด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คือน้ำตรงที่แม่น้ำบรรจบกันซึ่งสิ้นไปแล้วหมดไปแล้วเป็นน้ำที่มากกว่า หรือว่าน้ำที่ยังเหลืออยู่2หรือ3หยดมากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน้ำตรงที่แม่น้ำบรรจบกันซึ่งสิ้นไปแล้วหมดไปแล้วนั่นแหละเป็นน้ำที่มากกว่า น้ำที่ยังเหลืออยู่2หรือ3หยดมีประมาณน้อย น้ำนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับน้ำตรงที่แม่น้ำบรรจบกันซึ่งสิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนแห่งน้ำนั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลายอุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น สำหรับอริยสาวกผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นบุคคลผู้รู้พร้อมเฉพาะแล้วความทุกข์ของท่านส่วนที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมมากกว่า ความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อย เมื่อนำเข้าไปเทียบกับกองทุกข์ที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วในกาลก่อน ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสน กล่าวคือความสิ้นไปแห่งกองทุกข์ของพระโสดาบันผู้เป็นสัตตคตุปรมะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายการรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ การได้เฉพาะซึ่งธรรมจักขุเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ สูตรที่5ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษพึงโยนก้อนดินมีประมาณเท่าเม็ดกระเบา7ก้อนลงไปบนมหาปฐพี ดูก่อนภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ก้อนดินมีประมาณเท่าเม็ดกระเบา7ก้อนที่บุรุษโยนลงไปแล้วนั้นเป็นดินมากกว่าหรือว่ามหาปฐพีมากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหาปฐพีนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่า ก้อนดินมีประมาณเท่าเม็ดกระเบา7ก้อนที่บุรุษโยนลงไปแล้วนั้นมีประมาณน้อย ดินนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับมหาปฐพีย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนแห่งมหาปฐพีนั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลายอุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น สำหรับอริยสาวกผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นบุคคลผู้รู้พร้อมเฉพาะแล้วความทุกข์ของท่านส่วนที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมมากกว่า ความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อย เมื่อนำเข้าไปเทียบกับกองทุกข์ที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วในกาลก่อน ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสน กล่าวคือความสิ้นไปแห่งกองทุกข์ของพระโสดาบันผู้เป็นสัตตคตุปรมะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายการรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ การได้เฉพาะซึ่งธรรมจักขุเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ สูตรที่ 6 ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนมหาปฐพีพึงถึงความสิ้นไปหมดไป เหลือก้อนดินมีประมาณเท่าเม็ดกระเบา7ก้อน ดูก่อนภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร มหาปฐพีที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วเป็นดินที่มากกว่า หรือว่าก้อนดินมีประมาณเท่าเม็ดกระเบา7ก้อนที่ยังเหลืออยู่มากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาปฐพีที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่า ก้อนดินมีประมาณเท่าเม็ดกระเบา7ก้อนที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อย ดินนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับมหาปฐพีที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนแห่งมหาปฐพีนั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลายอุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น สำหรับอริยสาวกผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นบุคคลผู้รู้พร้อมเฉพาะแล้วความทุกข์ของท่านส่วนที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมมากกว่า ความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อย เมื่อนำเข้าไปเทียบกับกองทุกข์ที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วในกาลก่อน ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสน กล่าวคือความสิ้นไปแห่งกองทุกข์ของพระโสดาบันผู้เป็นสัตตคตุปรมะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายการรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ การได้เฉพาะซึ่งธรรมจักขุเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ สูตรที่ 7 ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษพึงนำน้ำ2 หรือ 3 หยดขึ้นจากมหาสมุทร ดูก่อนภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร น้ำ2 หรือ 3 หยดที่บุรุษนำขึ้นแล้วเป็นน้ำที่มากกว่า หรือว่าน้ำในมหาสมุทรมากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน้ำในมหาสมุทรนั่นแหละเป็นน้ำที่มากกว่า น้ำ2 หรือ 3 หยดที่บุรุษนำขึ้นแล้วมีประมาณน้อย น้ำนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับน้ำในมหาสมุทรย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนแห่งน้ำนั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลายอุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น สำหรับอริยสาวกผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นบุคคลผู้รู้พร้อมเฉพาะแล้วความทุกข์ของท่านส่วนที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมมากกว่า ความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อย เมื่อนำเข้าไปเทียบกับกองทุกข์ที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วในกาลก่อน ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสน กล่าวคือความสิ้นไปแห่งกองทุกข์ของพระโสดาบันผู้เป็นสัตตคตุปรมะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายการรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ การได้เฉพาะซึ่งธรรมจักขุเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ สูตรที่8ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนมหาสมุทรพึงถึงความสิ้นไปหมดไป ยังเหลือน้ำอยู่2หรือ3หยด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คือน้ำในมหาสมุทรซึ่งสิ้นไปแล้วหมดไปแล้วเป็นน้ำที่มากกว่า หรือว่าน้ำที่ยังเหลืออยู่2หรือ3หยดมากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น้ำในมหาสมุทรซึ่งสิ้นไปแล้วหมดไปแล้วนั่นแหละเป็นน้ำที่มากกว่า น้ำที่ยังเหลืออยู่2หรือ3หยดมีประมาณน้อย น้ำนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับน้ำในมหาสมุทรซึ่งสิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนแห่งน้ำนั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลายอุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น สำหรับอริยสาวกผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นบุคคลผู้รู้พร้อมเฉพาะแล้วความทุกข์ของท่านส่วนที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมมากกว่า ความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อย เมื่อนำเข้าไปเทียบกับกองทุกข์ที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วในกาลก่อน ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสน กล่าวคือความสิ้นไปแห่งกองทุกข์ของพระโสดาบันผู้เป็นสัตตคตุปรมะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายการรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ การได้เฉพาะซึ่งธรรมจักขุเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ สูตรที่9ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษพึงโยนกรวดหินมีประมาณเท่าเม็ดพันธุ์ผักกาด7เม็ด เข้าไปที่เทือกเขาหลวงชื่อหิมพานต์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร กรวดหินมีประมาณเท่าเม็ดพันธุ์ผักกาด7เม็ด ที่บุรุษโยนเข้าไปนั้นเป็นของมากกว่า หรือว่าเทือกเขาหลวงชื่อหิมพานต์มากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เทือกเขาหลวงชื่อหิมพานต์นั่นแหละเป็นสิ่งที่มากกว่า กรวดหินมีประมาณเท่าเม็ดพันธุ์ผักกาด7 เม็ดที่บุรุษโยนเข้าไปมีประมาณน้อย กรวดหินนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับเทือกเขาหลวงชื่อหิมพานต์ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนแห่งเทือกเขานั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลายอุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น สำหรับอริยสาวกผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นบุคคลผู้รู้พร้อมเฉพาะแล้วความทุกข์ของท่านส่วนที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมมากกว่า ความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อย เมื่อนำเข้าไปเทียบกับกองทุกข์ที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วในกาลก่อน ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสน กล่าวคือความสิ้นไปแห่งกองทุกข์ของพระโสดาบันผู้เป็นสัตตคตุปรมะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายการรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ การได้เฉพาะซึ่งธรรมจักขุเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ สูตรที่10ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนเทือกเขาหลวงชื่อหิมพานต์พึงถึงความสิ้นไปหมดไป เหลือกรวดหินมีประมาณเท่าเม็ดพันธุ์ผักกาด7 เม็ด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เทือกเขาหลวงชื่อหิมพานต์ซึ่งสิ้นไปแล้วหมดไปแล้วเป็นสิ่งที่มากกว่า หรือว่ากรวดหินมีประมาณเท่าเม็ดพันธุ์ผักกาด7 เม็ดที่ยังเหลืออยู่มากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เทือกเขาหลวงชื่อหิมพานต์ซึ่งสิ้นไปแล้วหมดไปแล้วนั่นแหละเป็นสิ่งที่มากกว่า กรวดหินมีประมาณเท่าเม็ดพันธุ์ผักกาด7 เม็ดที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อย กรวดหินนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับเทือกเขาหลวงชื่อหิมพานต์ซึ่งสิ้นไปแล้วหมดไปแล้ว ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนแห่งเทือกเขานั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลายอุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น สำหรับอริยสาวกผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นบุคคลผู้รู้พร้อมเฉพาะแล้วความทุกข์ของท่านส่วนที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมมากกว่า ความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อย เมื่อนำเข้าไปเทียบกับกองทุกข์ที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วในกาลก่อน ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสน กล่าวคือความสิ้นไปแห่งกองทุกข์ของพระโสดาบันผู้เป็นสัตตคตุปรมะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายการรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้การได้เฉพาะซึ่งธรรมจักขุเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ ดังนี้แล